ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Midweek Spotlight นะครับ พบกับผมเต้วสวัสดิ์ ประวรเสรีประไทย ทีมกลยุทธ์การลงทุนจากบลจ. Eastspring ประเทศไทยนะครับ สำหรับภาพรวมของตลาดหุ้นในช่วงที่ผ่านมานะครับ ถือว่าช่วงนี้ ปิดบวกได้ ตลอดนะครับ นับเป็นการปิดบวก 6 วันติดต่อกันแล้วนะครับ S&P 500 เมื่อวานก็บวกขึ้นมา 0.58% นะครับ ดาวโจนส์ขึ้นมา 0.75% นะครับ แล้วก็ NASDAQ ขึ้นมา 0.55% นะครับ ฝั่งตัวยุโรปปิดบวกได้เช่นเดียวกันนะครับ Stoxx 600 บวกขึ้นมา 0.37% นะครับ ฝรั่งเศสติดลบเล็กน้อยนะครับ ส่วนเยอรมันก็บวกขึ้นมา 0.69% นะครับ ของญี่ปุ่นเมื่อวานปิดทำการนะครับ ของตัวจีน A-share นะครับ ปิดลบ 0.17% นะครับ ฮั่งเส็งฮ่องกงขึ้นมา 0.16 นะครับ อินเดียหยุดเหมือนกันนะครับ หุ้นไทยเมื่อวานก็บวกขึ้นมา 1% นะครับ อินโด 0.39 เวียดนามปิดลบ 0.20% นะครับ ราคาทองคำเมื่อวานย่อตัวลงอีกนะฮะ ลงมา 0.47% นะครับ น้ำมันดิบ WTI ก็ปิดลบ 2.97% นะครับ บอนด์ยิว 2 ปี 10 ปีเริ่มเห็นยิว ร่วงแล้วนะฮะ ก็ตัว 2 ปีร่วงลงมา 3.3 ปีตัว 10 ปีลงมาเท่ากันที่ 3.3 ปีนะครับ ถ้าดู Week to date เนี่ย 2 ตัวลงมากัน 8-9 basis point แล้วนะครับ ก็ลง ค่อนข้างเร็วเหมือนกันนะครับ หลังจากที่สัปดาห์ก่อนๆเนี่ย บอนด์ยิวมันขึ้นนะครับ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจจริงๆต้องบอกก่อนว่าวีคนี้ไม่ค่อย มีนะฮะ จะเป็นลุ้นกันวันนี้ GDP กับวันศุกร์ที่เป็นตัว Non Farm Payroll กับอัตราการว่างงานเท่านั้นนะ ช่วงนี้ก็จะเงียบๆทุกคนจะสนใจไปที่ตัวของ ผลประกอบการมากกว่านะครับ เมื่อวานตัวที่สำคัญก็จะมีแค่ตัวเลขของ ความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะครับ ออกมาอยู่ที่ 86.0 นะครับ ต่ำกว่าคาดที่ 87.7 นะครับ แล้วก็ร่วงจาก เดือนก่อนที่ 93.9 นะครับ สะท้อนว่าผู้บริโภคของสหรัฐ มั่นใจน้อยลงเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมีตัวเลขตำแหน่งงานเปิดใหม่จากโจลนะฮะ ออกมาต่ำกว่าคาดเหมือนกันนะครับ ออกมาอยู่ที่ 7.19 ล้านตำแหน่งนะครับ คาดการไว้ 7.49 นะครับ ก็มิส ไปพอสมควรนะครับ สำหรับตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ ก็เมื่อวานบวกอีก1วันทำให้บวกรวมกัน 6 วันติดต่อกันแล้วนะครับ ก็ค่อนข้าง ดีหน่อย วีคก่อนนี่ยังติดลบติดต่อกัน 4 วันนะฮะ ก็ 6 วันนี้บวก ขึ้นมาได้ก็จะเป็นการบวกในช่วง 6 วันที่ดีที่สุดตั้งแต่เดือนมีนาคมปี 2022 นะครับโมเมนตัมเริ่มกลับมาแล้วนะครับหลังคุณทรัมป์มีการผ่อนปรนเรื่องของตัวภาษีการค้าแล้วก็อัปเดตเรื่องดีลต่างๆที่เข้ามามากขึ้น นะครับแล้วก็แกก็ยังโมอยู่ว่าแกคุยกับจีนนะครับแต่ว่าจีนบอกว่าไม่ได้คุยนะฮะแล้วก็ตัวของสกอตต์ เบสเซนต์รัฐมนตรีคลังเนี่ยก็บอกว่ายังไม่ได้คุยกับจีนเลยนะครับก็ไม่รู้ว่าคุณทรัมป์แกไปคุยกับใครนะครับออกมาโมเหมือนกันนะครับก็จะครบ100วันแล้วนะครับตอนนี้คุณทรัมป์กำลังเข้าสู่ เส้นทางของ100วันแรกที่แย่ที่สุด เหมือนกันนะครับในแง่ของตลาดหุ้นนะครับอันนี้ก็พยายามแกน่าจะพยายามพูดให้เชิงบวกแหละจะได้มีเรื่อง ไปโม้ตอนแถลงผลงาน100วันนะครับ แล้วก็ตัว hedge fund นะครับเมื่อวานก็มี report ออกมาเหมือนกันนะครับว่าปัจจุบันครับการ ซื้อหุ้นนะครับยังเป็นระดับที่ค่อนข้างต่ำอยู่นะครับดูด้านขวานะครับก็ค่อนข้างต่ำมาก แสดงว่า ตัวของผู้จัดการกองทุนเนี่ยยังไม่ค่อยกล้าซื้อนะครับคนที่ซื้อเข้ามาเนี่ยจะเป็น แรงซื้อจากนักลงทุนรายย่อย มากกว่านะครับที่เข้ามา buy on dip นะครับถ้า สมมุติมันคุยดีลกันได้ข่าวมันดีเราอาจจะได้เห็นพวก hedge fund เนี่ยกลับเข้ามาซื้อหุ้นนะครับดังนั้นมันจะมี upside ต่อจากนี้ได้ถ้าสมมติเขาคุยกันได้แต่ถ้าคุยไม่ได้เนี่ย ก็คิดว่าตลาดมันจะ sideway ต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าภาษีก็ยังมีผลอยู่ที่ baseline 10% นะครับแล้วก็ ตัวเลขเศรษฐกิจน่าจะออกมาอ่อนแอหลังจากนี้เหมือนกัน นะฮะเพราะว่าผลมันเพิ่งมีต้นเมษายนดังนั้นตัวเลขหลังจากเมษาเนี่ยน่าจะเริ่มเห็นผลกระทบชัดเจนแล้วนะครับช่วงนี้ก็ ติดตามเรื่องของตัวประกาศงบดีกว่านะครับก็งบ Big Tech จะออกสัปดาห์นี้ค่อนข้างเยอะนะครับก็ตัวงบคิดว่าดีแหละแต่ว่าสิ่งที่ต้องตามก็คือตัว guidance นะครับว่ามีบริษัทไหนมีการ revise guidance หรือเปล่าหรือมีการถอน guidance ของปีนี้หรือเปล่าแล้วก็คอมเมนต์เกี่ยวกับภาษีเป็นยังไงบ้างนะครับก็น่าจะเป็นไฮไลท์หลักที่นักลงทุนจะจับตามองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตสถานการณ์เรื่องของตัวเจรจา ภาษีกันบ้างนะครับใครไปถึงไหนกันแล้วนะครับก็ คุณสกอตต์ เบสเซนต์เนี่ยแกให้อัปเดตไว้ ประมาณว่าแกคุยไปแล้วกับ17ประเทศนะครับไม่รวมจีนนะครับแล้วก็บางประเทศคืบหน้าไปค่อนข้างมากโดยเฉพาะกับ ประเทศใน เอเชียนะครับแล้วก็บอกว่าเขากับเกาหลีใต้เนี่ยเหมือนจะบรรลุข้อตกลงเบื้องต้นได้ใน เร็วๆนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างดีนะครับ ส่วนญี่ปุ่นฮะก็ กำลังเจรจากันอยู่นะครับก็มีข่าวว่าญี่ปุ่นน่าจะ ให้ offer คือซื้อข้าวโพดถั่วเหลือง แล้วก็จะมีแผนลงทุนเรื่องของ รถยนต์ในอเมริกาด้วยนะครับอันนี้ก็ค่อนข้าง positive เหมือนกันนะญี่ปุ่นคิดว่าน่าจะได้ดีลเป็นคนแรกๆด้วยนะครับอินเดียฮะอันนี้ไปไวสุดเลยนะครับก็มีรายงานว่าตกลงกรอบเจรจาได้ถึง19ประเด็นแล้วนะครับครอบคลุมตั้งแต่สินค้าเกษตร บริการอีคอมเมิร์ซการต่อต้านคอร์รัปชันแล้วก็ว่าด้วยกฎของแหล่งกำเนิดสินค้านะครับถ้าใครไม่เข้าใจก็คือจีนชอบสวมสิทธิ์แหล่งกำเนิดก็คือเอาสินค้าจีนวนผ่านประเทศที่3เปลี่ยนเป็น made in ที่อื่นๆแล้วก็ส่งให้อเมริกาเพื่อหลบภาษีนะครับเรื่องนี้คือเรื่องใหญ่ มากที่ คุณทรัมป์ไม่ชอบใจ นะครับคือการสวมสิทธิ์แหล่งกำเนิดนั่นเองนะครับก็ไทยก็อยู่ในเครือข่ายนี้ด้วยนะครับ เวียดนามฮะเวียดนามก็ คุยไปแล้วนะครับก็เสนอที่จะซื้อสินค้าเกษตรเพิ่มเติมเช่นเนื้อสัตว์ถั่วเหลืองผลไม้แล้วก็จะนำเข้าก๊าซธรรมชาติเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็จะมีลดภาษีให้ รวมถึงอาจจะสั่งซื้อเครื่องบิน F-16 เพิ่มเติมอีกด้วยเหมือนกันนะครับ ส่วนของไทย นะฮะก็อัปเดตล่าสุดโดนเลื่อนเหมือนเดิมนะครับ อินโดฮะอินโดก็ เข้าไปคุยแล้วนะครับก็พร้อม สัญญาว่าจะเปิดตลาดให้กับอเมริกาเพิ่มมากขึ้นแล้วก็อาจจะมีเรื่องของดีลเกี่ยวกับแร่ธาตุ สำคัญโดยตัวอินโดเขามีแร่ธาตุสำคัญต่อ EV ค่อนข้างเยอะนะครับนี่ก็คุยเรื่องพวกนี้นะครับ EU นะครับ EU ยังไม่ค่อยรีบนะอังกฤษยังไม่ค่อยรีบนะครับ แคนาดาก็ไม่รีบเหมือนกันนะครับ สวิสนะสวิส เข้าไปคุยแล้วนะครับก็ คุยแล้วคิดว่าน่าจะได้ สิทธิพิเศษบางอย่างกับอเมริกาด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวที่ดีต่อตัวสวิสแหละแต่ ภาพรวมก็คือฝั่งเกาหลีไต้หวันญี่ปุ่น น่าจะได้ดีลอินเดียน่าจะได้ดีลก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวจะคงจะเป็นยุโรปที่จะเข้าไปคุยกันมากขึ้น นะครับของไทยก็เงียบสนิทเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เมื่อวาน ของไทยข่าวร้ายยังไม่จบฮะถูก Moody นะครับหั่นตัว Outlook นะครับเป็น Negative นะครับ Rating ยังอยู่ที่เดิมที่ Baa1 แต่ว่าเปลี่ยน Outlook จาก Stable มาเป็น Negative แล้วนะครับนี้โดน เพราะเหตุผลเกี่ยวกับ ภาษีการค้าของคุณทรัมป์เรื่องของการคลังที่ขาดดุลต่อเนื่องนะครับเรื่องของหนี้ที่มีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อาจจะดูแล้วไม่ค่อยดีกับบ้านเราสักเท่าไหร่นะครับ GDP ของเราเองก็ถูกหั่นโดย IMF โดย World Bank โต 1.6 1.8 ปีนี้ปีหน้านะครับค่อนข้าง ต่ำ มากๆนะครับผมก็แนะนำเหมือนเดิมคือเราก็ยังไม่ได้กลับมาชื่นชอบหุ้นไทยนะครับในช่วงนี้นะครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับแนะนำเหมือนเดิมคือเรา ให้กระจายการลงทุนไปยังกองหุ้นโลก Defensive มากขึ้นไปจีนฟราไปพันธบัตรรัฐบาลไปตัวกองทุนบอนด์ต่างประเทศมากกว่านะครับในช่วงนี้ก็แนะนำ Defensive ไว้ก่อนน่าจะดีที่สุดเพราะว่าดีลใหญ่สุดของคุณทรัมป์ก็คือจีนยัง ไม่ได้มีผลลัพธ์ชัดเจนครับดังนั้นความผันผวนมันจะเข้ามาเป็นพักๆอยู่แล้วนะครับก็สำหรับวันนี้ผมและทีมงานขออนุญาตลาไปก่อนครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ